สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MT-19 ครับผม คลิปนี้ครับจะมาพูดถึงคู่ระหว่าง ลิเวอร์พูลครับเปิดแอนฟิลด์รับการมาเยือนอาร์เซนอลครับผม มาเก็บตกกันหน่อยครับว่า ในเกมนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ แล้วก็ผลการแข่งขันครับก็อย่างที่เราทราบกันก็คือลิเวอร์พูลเนี่ย ชนะด้วยลูกฟรีคิก1-0นะครับ มาดู11ผู้เล่นตัวจริงนะครับ ฝั่งลิเวอร์พูลครับผมมือประตูเป็นอลิสันเบเกอร์ครับ สี่ back four เป็นมิลอสเกอร์เคสครับวันไดครับจับคู่กับโคนาเต้ครับผมส่วนแบ็คขวาจำเป็นวันนี้เป็น โซบูสไลครับ คู่กลางรับครับเป็นแม็กอลิสเตอร์ครับคู่ กับ ไลอันกับเฟนแบก3ตัวลุก มีกักโปมีเวียสแล้วก็มีโมฮัมเหม็ดซาร่าครับ หน้าเป้าเป็นมูโกเอกิติเก้ครับ ส่วนทีมเยือนครับ มาในแผน 4-3-3 ครับผม มือประตูครับ เป็นลาย่าครับ4 back four เป็นทิมเบอร์ซาลิบา มากันเยสแล้วก็คาลิฟิโอลี่ครับ3กองกลางครับเป็น เมริโน ซูมิเมนดี้แล้วก็เดคเคไลท์ครับ3กองหน้าครับเป็น มาร์ติเนลลี่ยูเคเลสแล้วก็มาโดเอเก้ครับผม อาร์เซนอลครับพวกเขามาในรูปแบบ 4-4-2 ครับวันนี้ 4-4-2 เนี่ยก็เป็นการยืนที่เน้นยืนในพื้นที่ mid box นะครับตรงกลางสนามเป็นหลัก 4-4-2 ก็คือ มีหน้าเป้าอย่างโยเคเลสแล้วก็เมริโน่ครับวันนี้ที่รับบทเป็น กองกลางตัวรุกครับ ขึ้นไปไล่คู่กับโยเคเลส ก็เน้น ปิดการขึ้นเกมจากแดนหลังของลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็ส่วนตรงกลางอย่างเดคเคไลท์แล้วก็ซูบิเมนดี้เนี่ย ไล่กดดันทางแม็กอลิสเตอร์แล้วก็กาเฟนแบก ส่วนทางฟลอเรนเวียตวันนี้ก็ถือว่า โดนเหมือนกันครับ โดนทาง ผู้เล่นกองกลางของอาร์เซนอลเนี่ย คอยขัดจังหวะแล้วก็คอยตัดเกมได้ตลอด ก็ต้องบอกว่าในช่วงแรกเนี่ยลิเวอร์พูลแทบไม่มีโอกาสได้ ส่องประตูจ่าๆเลยนะครับ จากการบีบพื้นที่ของอาร์เซนอลครับ อาร์เซนอลครับพวกเขาต้องมาเสียผู้เล่นเซนเตอร์ตัวหลักอย่าง ซาลิบาไปตั้งแต่ในนาทีที่ 4 นะครับ ยังดีที่ อาร์เซนอลเนี่ยเขาเสริมกองหลังมาก็คือคริสเตียนมอสเคล่านะครับ คือมอสเคล่าเนี่ยหลังจากที่ลงมาแทนซาลิบาเนี่ยก็ต้องบอกว่า ฟอร์มส่วนตัวของเขาเนี่ยก็โอเคนะครับนิ่ง แล้วก็ไม่ได้สร้างความผิดพลาดอะไรให้กับแผงหลังของอาร์เซนอลเลย จังหวะที่ต้องเข้าปะทะกับผู้เล่นของลิเวอร์พูลเนี่ย ก็ต้องถือว่าทำได้ดีด้วยนะครับในช่วงแรก ส่วนตัวก็มองว่าอาร์เซนอลได้ของดีมาเลยนะครับสำหรับตัวนี้มอสเคล่า การขึ้นเกมของลิเวอร์พูลในช่วงแรกนะครับ คือในครึ่งแรกเนี่ยลิเวอร์พูลก็ต้องถือว่าครองบอลได้เยอะกว่า แล้วก็พยายามขึ้นเกมนะครับ ทาง ลิเวอร์พูลเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนการขึ้นเกมเล็กน้อยครับ ตอนแรกก็คือให้ฟานไดค์กับโกนาเต้เนี่ยพยายามขึ้นเกมจากแนวหลัง แต่ก็โดนทางอาร์เซนอลก็คือใช้ผู้เล่น หน้าเป้าแล้วก็ playmaker เนี่ยขึ้นมาคอยไล่การขึ้นเกมครับ ก็เลยต้องให้กราเฟนแบร์กเนี่ยลงมาเล่น จากแนวหลัง เพิ่มครับเป็น แล้วก็ ให้ทางฟูลแบ็กทั้งสองข้างเนี่ยดันสูงขึ้นแล้วก็ ขยาย พื้นที่ให้กว้างขึ้นครับ เพื่อที่จะ เล่นบอลแบบ พาบอลขึ้นไปด้านหน้าได้มากขึ้นครับในช่วงแรก อาร์เซนอลเองก็ยังเน้นตรงกลางอยู่ครับ คือไม่กลัวที่จะ ให้ลิเวอร์พูลบุกจากด้านข้างครับในช่วงแรก ส่วนฟลอเรนเวียตเนี่ย ก็มีการลงมาเชื่อมเกมเยอะนะครับในเกมนี้ แต่พอฟลอเรนเวียตได้บอลเนี่ยก็ต้องบอกว่า เขาเองก็จ่ายบอลพลาดครับในช่วงแรกๆ รวมถึงแม็กอลิสเตอร์ด้วยครับวันนี้ก็ ไม่แน่ใจว่าความฟิตไม่ดีหรือว่ายังไงคือ จ่ายบอลพลาดกันอยู่2คนเนี่ยครับในช่วงแรกของลิเวอร์พูล เอกิติเก้ครับก็ค่อนข้างจะได้ บอลน้อยนะครับด้วยความที่ เกมมันค่อนข้างตึงแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยบอลมันอัดกันอยู่ตรงกลางครับ2ผู้เล่น ทั้งสองฝั่งก็ ไล่บอลกันค่อนข้างที่จะเร็ว ในช่วง 15 นาทีแรกนะครับที่เกมมันค่อนข้างที่จะ น่าเบื่อแล้วก็ ทั้งสองฝั่งเนี่ยไม่ค่อยจะเป็นชิ้นเป็นอันในการทำเกมรุกนะครับ ด้วยสไตล์ที่ทั้งสองทีมเนี่ย เน้นเล่นในพื้นที่ mid box นะครับตรงกลางสนามแล้วก็ การดันไลน์ของแผงหลังทั้งสองทีมเนี่ย ก็ดันสูงทั้งคู่นะครับไม่ได้แบบว่า ยืนต่ำเลยแล้วก็ ผู้เล่นส่วนใหญ่ก็เลยมาอัดกันอยู่ตรงกลางแล้วพอจะ ทำเกมเนี่ย ไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้ครองบอลอีกฝ่ายหนึ่งก็จะเข้าไปตัดบอลได้กันตลอดนะครับ เกมรุกทั้งสองฝั่งเนี่ยก็เลยไม่ค่อยเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่ ในช่วงแรกนะครับ แต่พอผ่านประมาณสัก 15-20 นาทีขึ้นไปเนี่ยเริ่มจะได้เห็นเกมรุกของอาร์เซนอลมากขึ้นนะครับก็คือ ด้วยความที่กลางของลิเวอร์พูลนะครับอย่างฟลอเรนเวียตแล้วก็แม็กอลิสเตอร์ สองตัวเนี้ยที่จ่ายบอลพลาดกันบ่อยๆนะครับ พออาร์เซนอลตัดบอลได้เนี่ย พวกเขาครับก็จะ ขึ้นเกมรุกส่วนใหญ่เนี่ยจะมาทางฝั่งมาโดเอเก้นะครับซึ่งจะได้เจอกับมิลอสเคอร์เคสบ่อยๆซึ่งผมมองว่าอาร์เซนอลเนี่ยก็น่าจะมองเห็นแล้วครับว่า คนที่เป็นจุดอ่อนของแผงรับของลิเวอร์พูลเนี่ยก็คือเคอร์เคสนั่นแหละครับ แต่มันติดตรงที่ว่าการโจมตีของอาร์เซนอลส่วนใหญ่เนี่ย ด้วยความที่อาร์เซนอลเนี่ยไม่ได้ ดันเกมรุกขึ้นมาสูงมากครับ การโจมตีส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเลี้ยงจี้หรือว่า พยายามใช้ความสามารถส่วนตัวของมาโดเอเก้เนี่ย ใส่มิลอสเคอร์เคสครับ เคอร์เคสเองเนี่ยจุดอ่อนของเขาเนี่ย มันคือลูกกลางอากาศครับ พอเป็นลูกที่ต้องดวลกัน 1-1 แล้วก็ไล่สกัดหรือไล่หวดเนี่ย เขาทำได้ดีครับ ก็คือ ถึงแม้ว่าจะมีจังหวะที่มาดูเก้เนี่ยหลุดไปแล้วก็ตามครับ เขาเองก็ตามไปแก้ไขได้ ก็ต้องบอกว่า ทำได้ดีกว่าในนัดที่นิวคาสเซิลเยอะเลยครับมิลอสเคอร์เคสนัดนี้ แต่การบุกของมาดูเอเก้เนี่ยก็ต้องบอกว่าสามารถเรียกลูก set piece ให้กับ ทางฝั่งอาร์เซนอลได้เยอะเลยครับ คือต้องบอกว่า ได้เตะมุมประมาณสัก 4-5 ครั้งครับลิเวอร์พูลในช่วงแรกครับอาร์เซนอลได้เตะมุมถึง 4-5 ครั้ง โดยที่ลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ได้สักครั้งเลย ซึ่งมันก็มาจากการทำเกมรุก ของมาดูเอเก้นะครับ แล้วก็ มิลอสเคอร์เคสก็สกัดออกหลังได้ตลอดนะครับ แต่ว่าจังหวะจังๆ ได้ลุ้นประตูของอาร์เซนอลเนี่ย มันก็เริ่มจากลูกเตะมุมเนี่ยครับ ก็คือเดคเคนไลท์เปิดเข้าไปแล้วก็ผู้เล่นกองหลังของลิเวอร์พูลเนี่ย สกัดออกมาเข้าทางมาดูเอเก้แล้วมาดูเอเก้เนี่ยก็ ยิงไปลูกนี้แต่ว่าอาริสันเบเกอร์ก็เซฟไว้ได้ครับ ต้องบอกว่าโอกาสในครึ่งแรกของทั้งสองทีมเนี่ยเงียบแล้วก็น้อยมาก ก็ต้องบอกว่าพูดคำว่าเป็นเกมที่น่าเบื่อได้เลยนะครับสำหรับครึ่งแรก การยืนโซนโดยทั่วไปของลิเวอร์พูลเวลาตั้งรับนะครับ ก็คือ 4-3-3 นะครับ เวลายืน คือให้กัปโปเนี่ย ลงมาแทนที่ของเวียตนะครับ แล้วก็ให้เวียตเนี่ยเป็นคน ขึ้นไปไล่ press แดนบนแทนครับ ซึ่งตรงจุดนี้ก็ทำมาตั้งแต่นัดที่เจอนิวคาสเซิลแล้วครับ ก็คือ ให้กัปโปเนี่ยมาช่วย ทางมิลอสเคอร์เคสทางฝั่งแบ็กซ้ายนะครับ ก็ ถือว่ากัปโปนี่ก็ทำได้ดีนะครับ เวลาลงมาช่วยเกมรับ แต่เกมรุกเองเวลาเขาขึ้นไปบุกเนี่ย ก็ยังถือว่าทำอะไรไม่ได้มากครับ วันนี้ถึงแม้ว่าจะมีจังหวะ ได้ยิงในเสาแรกไปจังหวะหนึ่งครับ ในช่วงต้นเกม โดยรวมก็ ยังถือว่าอยู่ในมาตรฐานนะครับ ส่วนเวียตเนี่ยก็ทำหลายอย่างครับวันนี้ทั้งขึ้นไป press ทั้งลงมาเชื่อมเกม แล้วก็คอยสร้างโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมในแดนหน้าครับ แต่ก็ ยังไม่มีจังหวะที่เขาทำได้แบบ จะๆในช่วงครึ่งแรกเลยครับ ด้วยความที่ โดนกลางของอาร์เซนอลไล่หัวตลอดนะครับ จบครึ่งแรกไปแบบจืดๆนะครับสำหรับอาร์เซนอลแล้วก็ลิเวอร์พูล ครึ่งหลังเริ่มมาเนี่ย 15 นาทีแรกจริงๆก็ยังไม่มีจังหวะอะไรให้ได้ลุ้นจังๆเลยทั้ง2ทีมนะครับ แต่พอมาถึงนาทีที่ 60 เนี่ย สิ่งที่สังเกตได้ก็คือ การเร่ง speed เกมรุกของลิเวอร์พูลเนี่ย เร็วขึ้นครับ แล้วก็ ผู้เล่นที่ดันขึ้นไปเล่นเกมรุกเนี่ย มากขึ้น ก็คือ มีทั้งโซโบสไลที่ invert เข้าไปนะครับ แล้วก็ มิลอสเคอร์เคสที่ invert เข้ามาที่ overlap ขึ้นไปมากขึ้นครับในครึ่งแรกเนี่ย โดนมาดูเอเก้กดซะจนแบบแทบไม่ได้เติมเลยนะครับสำหรับเคอร์เคส จังหวะนี้ครับแม็กอลิสเตอร์ก็พาบอลขึ้นมาแล้วก็จ่ายให้กับฟลอเรนเวียตนะครับ เวียตเนี่ยยิงเข้าไปลูกนี้ก็ลาย่าสามารถเซฟไว้ได้นะครับ แต่ว่า บอลมากระชอกเข้าทางโคดี้กักโปนะครับ แล้วก็ มีการปะทะกัน แล้วบอลมันก็ขลุกขลิกไปเข้าทางเอติเก้เอกิติเก้เนี่ยก็จิ้มบอลเข้าไปครับ แต่ว่า ล้ำหน้าครับจังหวะนี้โคดี้กักโปก็ ต้องบอกว่าเป็นโอกาสที่ น่าจะมีลุ้นมากที่สุดแล้วครับของลิเวอร์พูลแต่ว่าล้ำหน้าไปครับ อาร์เนอร์สล็อตครับเปลี่ยนแม็กอลิสเตอร์ที่ความฟิตยังไม่เต็มที่ครับออกแล้วก็ ใส่เคอร์ติสโจนลงมาครับเพื่อที่จะ เปลี่ยนเกมในแดนกลางบ้างครับใส่อะไรใหม่ๆเข้ามา เพื่อที่จะสร้างความแตกต่างให้กับเกมนี้ได้บ้างนะครับ ทางฝั่งอาร์เซนอลเองครับก็มีการ เล่นเกมรุกตอบโต้ขึ้นมาเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าจะเป็นฝ่ายตั้งรับ ลิเวอร์พูลอย่างเดียว แล้วการเล่นเกมรุกของอาร์เซนอลเนี่ย ส่วนใหญ่จะจบด้วยการได้ลูก corner ในหลายๆจังหวะนะครับ แต่สิ่งที่ได้เห็นในวันนี้ก็คือ การป้องกันลูกเตะมุมของลิเวอร์พูลเนี่ย มาดูกันหน่อยครับว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยป้องกันลูก corner ของ อาร์เซนอลยังไงกันบ้างครับ สิ่งที่เห็นก็คือใช้ฟลอเรนเวียตแล้วก็โคดี้กักโปแล้วก็เคอร์ติสโจนครับซึ่งตอนแรกเนี่ย ก็ใช้เป็น แม็กอลิสเตอร์ครับ แล้วก็ ที่เหลือเนี่ยก็จะปล่อยให้เป็นการยืนคุมโซนไปครับ ก็คือมีการ man mark สลับกับการยืน คุมโซนก็คือใช้ทั้ง2รูปแบบนะครับ แต่การ man mark ของลิเวอร์พูลเนี่ย ก็คือจะเน้นไปการเป็นแบบไปกวนผู้เล่นของอาร์เซนอลที่แบบ เป็นตัวสำคัญในการทำประตูจากลูก set piece ครับก็คือ ถ้าดูจากสถิติก็คือ1เลยก็คือมากันเยส แล้วก็ซาลิบาแต่ซาลิบานัดนี้ก็คือ โดนเปลี่ยนตัวออกไปนะครับ คาลิฟิโอลี่ครับก็เพิ่งทำมาได้ในนัดแรก แล้วก็มีเมริโน่ครับที่เขาทำลูกโหม่งได้บ่อยๆครับทำประตูจากลูกโหม่งได้บ่อยๆนะครับ ก็คือจริงๆมันก็ถามว่าป้องกันได้ดีไหมมันก็ไม่ได้ดีขนาดนะครับเพียงแต่ว่า เน้นแค่เป็นการรบกวนไม่ให้ผู้เล่น3คนเนี่ย วิ่งเข้าไปในพื้นที่ที่แบบ สำคัญในจังหวะที่แบบ จะทำประตูนะครับ ซึ่งตรงจุดนี้มันก็ช่วยฟานไดค์กับโกนาเต้ได้ประมาณนึงเลยครับ คือทำให้ฟานไดค์กับโกนาเต้เนี่ยสามารถจะเข้าไปยืนตรงพื้นที่ที่จะโหม่งบอลได้ก่อนครับ อารมณ์ประมาณแบบแย่งพื้นที่สำคัญที่จะสกัดบอลได้นะครับ มันก็เลยทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยสามารถที่จะป้องกัน อันตรายจากลูก set piece ของอาร์เซนอลได้เป็นส่วนใหญ่ครับสำหรับวันนี้ อีกจุดหนึ่งในครึ่งหลังครับก็คือโมฮัมเหม็ดซาร่าครับ ครึ่งแรกเนี่ยต้องบอกว่า เขาทำอะไรมากไม่ได้เลยครับสำหรับ การบุกเข้าไปโจมตีทางฝั่งอาร์เซนอลเนี่ย ก็คือจะโดนคาลิฟิโอลี่ประกบตลอดนะครับซึ่ง การที่ครึ่งหลังเนี่ย ซาร่าสามารถที่จะ เลี้ยงบอลพาบอลขึ้นไป กดดันทางฝั่งอาร์เซนอลได้เยอะขึ้นเนี่ย มันเป็นการ ไปตัดเกมรุกของคาลิเฟลลี่ที่เขามักจะ invert เข้าไปตรงกลางแล้วก็เข้าไปช่วยเล่นในพื้นที่ตรงกลางครับ ถ้าสังเกตดูวันนี้คาลิเฟลลี่จะสามารถ invert เข้าไปได้น้อยมากครับเนื่องจากเขา มีหน้าที่ที่จะต้องคอยประกบซาร่าครับ ซึ่งผมมองว่าจุดเนี้ย มันทำให้เกมรุกของ อาร์เซนอลเนี่ย อันตรายน้อยลงไปเยอะครับแล้วก็ในพื้นที่ตรงกลางเนี่ย ก็ ทำให้เดคแคลไลท์เนี่ยขยับขึ้นไปเล่นเกมรุกได้น้อยขึ้น ก็คือส่วนใหญ่ก็ต้องมาคอยประกบผู้เล่นแดนกลางของลิเวอร์พูลเหมือนกันนะครับ เกมมันก็เลยแบบ อัดกันอยู่ตรงกลางซะส่วนใหญ่ บวกกับคาลิเฟลลี่เนี่ยเวลาเขา invert เข้าไปเล่นตรงกลางใช่ไหมครับ เมื่อเขาได้บอลเนี่ยเขาก็จะพาบอลขึ้นไปเล่นด้านบนด้วยตัวเองเลยครับบางครั้ง แล้วเวลาเขาพาบอลขึ้นไปเนี่ย คนที่เขาจะไปเล่นด้วยหรือไปต่อบอลด้วยเนี่ย ก็จะเป็นมาร์ตินโอเดการ์ดนะครับซะส่วนใหญ่แต่วันนี้โอเดการ์ดไม่ได้ลง เป็นมิเกลเมริโนซึ่งก็ต้องบอกว่าการประสานงานกันระหว่างคาลิเฟลลี่กับเมริโนเนี่ย มันก็ทำได้ไม่ดีครับ คือความอันตรายไม่เท่ากับตอนเล่นกับโอเดการ์ดนะครับสำหรับวันนี้ หลังจากผ่านไปสักประมาณ 70 กว่านาทีเนี่ยทางอาร์เซนอลครับก็ เริ่มมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นโดยการส่งโอเดการ์ดเนี่ย ลงมาแทนเมริโน่ครับแล้วก็ เอเซ่เนี่ยลงมาแทนมาร์ติเนลลี่ซึ่งต้องบอกว่ามาร์ติเนลลี่ครับวันนี้ ทำอันตรายให้กับ แผงหลังของลิเวอร์พูลแทบจะไม่ได้เลยครับวันนี้ แล้วก็มีส่วนกับเกมรุก น้อยครับ ทางฝั่งลิเวอร์พูลเองก็มีการเปลี่ยนครับ ก็มีเคียซ่าลงมาแทนเอกิติเก้ครับ แล้วก็โจโกเมสครับลงมาแทนโกนาเต้ที่มีอาการบาดเจ็บครับ จริงวันนี้โกนาเต้ครับเขาสามารถเรียกฟอร์มที่ กลับมาได้ครับจากนัดนิวคาสเซิลที่ต้องบอกว่า ผิดพลาดเยอะครับในนัดนิวคาสเซิล นัดนี้ ตั้งแต่เริ่มเกมจน นาทีที่เขาเปลี่ยนตัวเนี่ย ก็ต้องบอกว่า สามารถเรียกมาตรฐานของฟอร์มตัวเองเนี่ยกลับมาได้ครับ ลิเวอร์พูลเนี่ยเกมรุกโดยรวมในช่วง 10 นาทีสุดท้ายเนี่ยดีขึ้นนะครับ โดยเฉพาะเคอร์ติสโจนที่เปลี่ยนลงมาเนี่ย สร้างความแตกต่างได้เยอะพอสมควร คือพยายามวิ่งหาพื้นที่ว่างแล้วก็รับบอล แล้วก็ทำเกมต่อขึ้นไป บุก ใส่อาร์เซนอลนะครับ อย่างจังหวะนี้ก็คือ วิ่งหาพื้นที่ระหว่างกลางสนามรับบอลจากฟานไดค์ จ่ายขึ้นมาให้เขาครับ คือเคอร์ติสโจนจริงๆมันขยันวิ่งหาพื้นที่ดีมากนะ จังหวะเนี้ยก็ได้รับบอลจากฟานไดค์มาก็ เลี้ยงบอลขึ้นมากดดันแผงหลังของอาร์เซนอลจนซูเบมิตี้เนี่ยต้องทำ ฟาวล์จากด้านหลังครับ ซึ่งซูเบมิตี้เองก็โดนใบเหลืองไปด้วยครับจังหวะนี้ จังหวะตัดสินชัยชนะของลิเวอร์พูลในเกมนี้ครับมันก็มาจาก ฟรีคิกที่มาจากน้ำพักน้ำแรงของเคอร์ติสโจนนะครับ คนที่รับหน้าที่สังหารครับก็เป็นโซบอสไลครับ จังหวะนี้ฟรีคิกก็ค่อนข้างไกลนะครับ32หลา แต่เขาก็สามารถที่จะยิงผ่านมือของดาวิดลายาเข้าไปได้ครับ ต้องบอกว่าเป็นประตูที่สวยงามมากๆยิงดีสุดๆดาวิดลายาเองหลังเกมก็ยังออกมาชมโซบอสไลเลยครับจังหวะนี้ว่าสามารถยิงได้ดี มากๆครับ หลังจากที่ลิเวอร์พูลได้ประตูครับพวกเขาก็ ลงมาเน้นแพ็คเกมตรงกลางกันมากขึ้นครับเพื่อที่จะ ป้องกันเกมรุกของอาร์เซนอลเองเนี่ยก็ มีความพยายามสูงครับในการเล่นเกมรุกเพราะว่าพวกเขาโดนนำไปแล้ว ทั้ง เอเซ่ แล้วก็โอเดกาดที่เปลี่ยนตัวลงมารวมถึง แม็กดาแมนที่เป็นเด็กที่เพิ่งเปลี่ยนลงมานะครับ คืออาร์เซนอลเนี่ยก็พยายามโหมใส่แต่ว่าลิเวอร์พูลเองก็ช่วยกันไว้ได้ดีครับ ทั้งจังหวะสกัดลูก set piece แม้แต่ลูกทุ่มไกลที่อาร์เซนอลก็ทำทุกอย่างเพื่อที่จะ เอาประตูคืนนะครับ จบเกมครับลิเวอร์พูลเองก็ เอาตัวรอดมาได้ จากลูกฟรีคิก แล้วก็ ความยอดเยี่ยมในการเล่นเกมรับของลิเวอร์พูลด้วยนะครับไม่ใช่แค่ลูกฟรีคิกอย่างเดียว แล้วก็ที่สำคัญเลยคือการป้องกันลูก set piece ของลิเวอร์พูลในวันนี้ครับ ทำได้ดีทุกจังหวะครับ ถึงแม้ว่าจะมีจังหวะเสียวๆนิดๆหน่อยๆครับแต่ว่า ด่านสุดท้ายอย่างอาริซงเบเกอร์ครับก็ ยัง รักษา clean sheet ครับนัดนี้ มาดูสถิติหลังเกมกันนิดนึงครับเปอร์เซ็นต์การครองบอลครับทั้งเกมก็ ลิเวอร์พูลครับทำได้เหนือกว่านิดหน่อยครับ 53% ต่อ 47 ส่วนค่า XG เนี่ยโอกาสที่จะเป็นประตูเนี่ย น้อยทั้งคู่ครับ 0.52 ต่อ 0.49 โอกาสยิงครับลิเวอร์พูล9ครั้งอาร์เซนอลครับมากถึง11ครั้ง แต่สิ่งที่ต่างกันเลยคือยิงเข้ากรอบเนี่ยครับ ลิเวอร์พูลครับ3ครั้งส่วนอาร์เซนอลเนี่ยทำได้แค่ครั้งเดียวก็คือ จังหวะที่มาโดเอเก้เนี่ยเก็บตกจากลูกเตะมุมครับแล้วก็ยิง อาริซอนก็เซฟไว้ครับลูกนั้นซึ่งก็คือ การเซฟ1ครั้งของลิเวอร์พูลเนี่ยแหละครับ ส่วนดาวิดลายาครับ เซฟลูกสำคัญสำคัญไม่ได้2ครั้ง แต่สำหรับฟรีคิกครับเป็นแค่ครั้งเดียวที่เขาพลาดแล้วก็ ทำให้ทีมแพ้ไปเลยครับสำหรับ ลูกนั้นลูกเดียว โดยรวมครับเกมนี้ก็ต้องบอกว่า เป็นเกมที่ ค่อนข้างอึดอัดนะครับในช่วงแรกๆก็คือด้วยความที่เน้น play safe กันทั้งคู่นะครับในช่วงเริ่มต้นเกม แล้วก็บอลเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่แค่ตรงกลางสนามนะครับ เพราะว่า ผู้เล่นเกมรุกของทั้งสองฝั่งเนี่ย โดน pressing โดนไล่สกัดกันตลอดทั้งเกมนะครับ ยังมีครึ่งหลังนะครับที่ทำให้พวกเราได้เห็น ได้ลุ้นประตูได้ดูการเข้าทำที่มากขึ้น เนื่องจากทั้งสองทีมเนี่ยก็เริ่มเปิดเกมรุกใส่กันบ้างครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ย ก็เน้นที่จะ ยืนโซนแล้วก็ รอป้องกันกันซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ ลิเวอร์พูลเนี่ย คือสามารถเรียกฟอร์ม ที่ไม่ดีในนัดนิวคาสเซิลเนี่ย หลายคนนะครับที่สามารถเรียกฟอร์มกลับมาได้อย่างโกนาเต้เลยครับที่ชัดๆ คือลูกกลางอากาศเนี่ยรอบนี้เขากลับมาทำได้ดีเหมือนเดิมครับตามมาตรฐาน ทั้งจังหวะโดนลูกคอร์เนอร์แล้วก็ การสกัดจาก การโดนโต้กลับเนี่ย ในหลายๆจังหวะเนี่ยโกนาเต้เนี่ยทำได้ดีครับนัดนี้ต้องบอกว่า ไม่ผีเข้ามีผีออกเหมือนนัดที่แล้วนะครับ มิลอสเกอร์เคสครับวันนี้ ลูกกลางอากาศที่เขาต้องเล่นเนี่ยน้อยครับวันนี้ ส่วนใหญ่ถ้ามีก็คือ จะเป็นทางฟานไดครับที่จะวิ่งเข้ามาในพื้นที่ของเขาแล้วก็ช่วยสกัดออกไปให้นะครับสำหรับเกอร์เคส แต่สิ่งที่เขาเจอเยอะเลยคือวันนี้ การเลี้ยงจี้ของมาดูเอเก้ในช่วง ตั้งแต่ครึ่งแรกยันแบบปลายครึ่งหลังนะครับ มิลอสเกอร์เกสครับตรงนี้มันคือจุดเด่นของเขาอยู่แล้วก็คือการวิ่งไล่สกัดที่ เร็วแล้วก็แม่นยำแล้วก็มีความดุดันอีก ก็ช่วยเซฟลิเวอร์พูลไว้ได้หลายจังหวะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าอีกคนหนึ่งที่คืนฟอร์มมาเหมือนกัน การป้องกันลูก set piece ครับของลิเวอร์พูลต้องบอกว่า ก่อนเกมเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงครับเพราะว่า ล่าสุดเนี่ยเพิ่งโดน นิวคาสเซิลครับ ลูก set piece ไป2ลูก ซึ่งอาร์เซนอลเนี่ย เป็นทีมที่เล่นลูก set piece ได้ดีที่สุดใน Premier League อยู่แล้วนะครับ แต่ สำหรับเกมนี้ครับลิเวอร์พูลก็สามารถที่จะ หยุด ความ ร้อนแรงของอาร์เซนอลไว้ได้ครับสำหรับลูก set piece ส่วนฝั่งอาร์เซนอลเนี่ยจริงๆก็ น่าเห็นใจตั้งแต่ก่อนเริ่มเกมครับด้วยความที่พวกเขาเสียตัวหลักไปถึง2คนอย่างซาก้าแล้วก็ ความฟิตของโอเดการ์ดเนี่ยที่เป็นได้แค่ตัวสำรองนะครับ แถมตอนเริ่มเกมมาเนี่ยก็เสียซาลิบาไปอีก จริงๆวันนี้ถ้ามีซาลิบาอยู่ทั้งเกมเนี่ยด้วยความที่พวกเขาได้ลูก corner หลายจังหวะถึง8ครั้งอ่ะ ผมว่าถ้ามีซาลิบาอยู่เนี่ย ทั้งกาเบรียลกับซาลิบาน่าจะสร้างอันตรายให้กับ ฟานไดกับโคนาเต้ได้มากกว่านี้นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายครับ ส่วนเมริโน่เนี่ยครับที่ลงมาแทนโอเดการ์ดเนี่ยก็ต้องบอกว่า คือ มัน ไม่มีความอันตรายเท่ากับโอเดการ์ดอยู่แล้วนะครับโดยธรรมชาติ สิ่งที่หายไปก็คือ การจ่ายบอลแนวลึกของโอเดการ์ดนะครับ ซึ่งเมริโน่เนี่ยทำได้ไม่ดีเท่าอยู่แล้ว ซึ่งตรงเนี้ย เลยทำให้ กองหน้าอย่างโยเคเลสเนี่ย แทบไม่ได้มีส่วนอะไรแบบกับเกมรุกเลยครับ นอกจากการ ไล่กองหลังของลิเวอร์พูลไปทั้งเกมนะครับ จังหวะยิงแทบไม่ได้ยิงเลย ไม่มีโอกาสยิงได้ด้วยซ้ำครับโยเคเลสวันนี้ การขาดโอเดการ์ดไปเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ ส่งผลต่อกองหน้าของอาร์เซนอลอย่างเยอะครับ ส่วนมาร์ติเนลลี่เนี่ยที่มีโอกาสได้กลับมาเป็นตัวจริงในนัดนี้อีกครั้งหนึ่งครับ ก็ต้องบอกว่าน่าผิดหวังนะครับ คือเขาสร้างอันตรายให้กับแผงหลังของลิเวอร์พูลไม่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็น ลูกคอส เข้าไปให้ ผู้เล่นอย่างยูเคเลสเนี่ยก็ไม่มีเลยครับ หรือแม้จะเป็นการเลี้ยงตัดเข้าไปแล้วยิง เนี่ย อันนี้ก็คือไม่มีเหมือนกัน ก็คือทั้งสองอย่างที่มันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับตำแหน่ง ผู้เล่นเกมรุกด้านข้างเนี่ย คือมาร์ติเนลลี่ไม่สามารถที่จะทำสองอย่างที่ผมพูดมาได้เลย ซึ่งก็ต้องบอกว่า อนาคตนี้น่าจะได้เป็นตัวสำรองยาวๆครับ ถ้าฟอร์มยังไม่กลับมาแบบนี้ แล้วก็ อันตรายของเกมรุกอาร์เซนอลในวันนี้ ที่มันหายไปเนี่ย ส่วนหนึ่งก็มาจากเขาเต็มๆเลยครับ ส่วนผู้เล่นที่โดดเด่นอีกคนหนึ่งวันนี้ก็คือ 2 เกมที่ผ่านมาเนี่ยคาลิเฟลลี่ครับค่อนข้างที่จะโดดเด่นในเกม ทั้งเกมรับและเกมรุกของอาร์เซนอลนะครับ แต่วันนี้เขา หน้าที่หลักก็คือเขาต้องเจอซาร่านะครับ แล้วก็ต้องคอยประกบซาร่า วันนี้ก็เลยได้เห็นเขาเล่นเกมรับก็เป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็ต้องบอกว่า ก็ต้องยอมครับ เพราะว่าถ้าปล่อยให้ซาร่าได้เล่นง่ายๆเนี่ย มันก็คงจะไม่ดีกับอาร์เซนอลในเกมนี้นะครับ ก็ต้องกลับไปรวมพลังกันใหม่ครับอาร์เซนอลเพื่อที่จะ กลับมาเก็บชัยชนะในนัดต่อๆไปนะครับ ซึ่งจริงๆเส้นทางการลุ้นแชมป์เนี่ยมันก็เพิ่งเริ่มมาแค่3นัดนะครับ ยังไม่มีอะไรต้องน่ากังวลขนาดนั้น แต่ปีนี้ครับมันเป็นปีที่สำคัญสำหรับอาร์เตต้ามากๆนะครับ ที่จะคว้าแชมป์ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากเห็นจากอาร์เตต้าเลยในปีนี้ก็คือ อยากเห็นเขาเล่นเกมรุกใส่ทีมใหญ่ๆด้วยกันเนี่ยอย่างพวก เชลซีแมนซิตี้หรือแม้แต่สเปอร์เนี่ย เวลาเจอทีมพวกนี้ครับผมมองว่าส่วนตัวผมมองว่า อาร์เตต้าค่อนข้างที่จะ play safe มากเกินไปนะครับ ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยอาร์เซนอลเนี่ยเป็นทีมที่มีเกมรุกที่ อันตรายแล้วก็ ทำได้ดีด้วยนะครับ ด้วยทรัพยากรผู้เล่นที่เขามี แต่อาร์เตต้าครับ อยู่ที่ว่าฤดูกาลนี้ครับเขาจะกล้าเล่นเกมรุกมากกว่าเดิมเหมือนที่ผมพูดหรือเปล่า สำหรับคลิปนี้ครับ มุมมองของผมทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเกม Liverpool VS Arsenal แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ